กัดเยอะไหมพี่
เยอะ ท้ายทอยหัวส่วนลูกเขยก็แบบตรงเนี้ย
อืม
คือเย็บจากเบื้องต้นจากโรงพยาบาลไปนี่ประมาณ30กว่าเข็มแต่ไปที่โน่นต้องเข้าผ่าตัด
ไม่น่า ตัวนี้อะไรพี่ที่กัดลูกสาวอะนะ บอมเบย์ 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 วันนี้เราประสบปัญหายังไงครับในครอบครัว
คือในส่วนตรงนี้เลยตอนนี้เลยประสบปัญหาตรงที่ว่ามันไม่มีเราไม่สามารถเลี้ยงได้เราไม่ใช่เจ้าของแล้วเขากัดเจ้าของเขาเองแล้วอย่างเงี้ยมัน พี่กลัวไม่มีใครเอาได้พูดง่าย
อันนี้กี่ตัวพี่เป็นพันธุ์อะไรมั่งครับ
ๆสอง มีพิทบูค่ะพิทบูแล้วก็ มีผสมบางแก้วตัวหนึ่ง
พิทบูลผสมบางแก้วด้วย
ใช่ใช่
แล้วพฤติกรรมมันที่ว่ากัดลูกสาวนี่กัดกี่คนครับ
กัดสองคนเลยแฟนลูกเขยกับลูกสาวเลยค่ะ
อืม
ตัวพิทบูเนี่ย เมื่อประมาณไม่ถึงไม่เกิน6 เดือนนี่นะที่ผ่านมาเขาเคยกัดแล้วครั้งหนึ่งกัดมือ
อืม
นั่งก็ไปมาก็เย็บหลายเข็มเหมือนกันแล้วนี้เหมือนแบบไม่แน่ใจว่ามันเครียดหรือมันอะไรทุกอย่างเราไม่รู้ไงพี่ก็ไม่รู้หรอกหมาสายพันธุ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบว่า อยู่ๆอ่ะคือพี่อาบน้ำอยู่นะน้องเขาร้อง ว่าอย่าอย่าอย่าอะไรเงี้ยเราก็ตกใจเราเคยดูแต่แบบในทีวีแบบมาเจออย่างนี้เราก็แบบเหมือนช็อกเหมือนกันเอาอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
กัดเยอะไหมพี่
เยอะ ท้ายทอยหัวส่วนลูกเขยก็แบบตรงเนี้ย
เห็นว่าเย็บเยอะเลยพี่ลูกสาว
เย็บเยอะค่ะก็คือเย็บจากเบื้องต้นจากโรงพยาบาลไปนี่ประมาณ30กว่าเข็มแต่ไปที่โน่นต้องเข้าผ่าตัด
กี่เข็มครับ แล้วลูกเขยนี่โดนกัดแขนเวอร์หรือเป็นไง
เวอะเลยแบบเยอะเลยค่ะเยอะ
แล้วอันนี้พี่อยากฝากให้หน่วยงานเขามายังไงกับหมาสองตัวนี้
ค่ะขอความช่วยเหลือรบกวนแบบว่าคือเราไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้แล้วถ้ากัดอย่างนี้เราก็ห่วงลูก
ก็คือในตอนนี้ส่วนตัวเจ้าของเองคือลูกสาวกับลูกเขยนี่ก็บาดเจ็บอยู่เลี้ยงไม่ได้
ใช่ค่ะ
ตัวพี่เองก็เลี้ยงไม่ได้ก็อยากให้คนมาเลี้ยงมารับไปเลี้ยงอะเนาะ
ไม่ ใช่อยากให้เข้าไปช่วยดูแลเขารับเขาไปดูแลต่อ
ใหญ่จริง เอออย่างงี้ก็ไม่